เราก็เฮ็ดก็หาช่วยกัน บางเทื่อเกิดความบ่เข้าใจ หรือเกิดความสงสัยเนี่ย เราอย่าไปปรึกษาคนอื่น ตรงมาเลย มาหาผมเลย แม่นผมสิอยู่เทิงรถแต่ผมเห็น ผมรู้เดะ ผมเห็นผมรู้ เรื่องส่วนตัวผมสิบ่ยุ่งกับไผเลย นอกจากที่สิคิดว่ามันสิมีปัญหา จั่งสิไปคุยเป็นการส่วนตัวทุกทุกคน ด้วยความเป็นห่วงในฐานะน้องนุ่งทุกทุกคนคือกัน ผู้ใดคิดว่าสิมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแล้วสิมีกระทบกับงาน ผมสิเบิ่งก่อน ที่แรกก็เบิ่ง ที่สองก็มองก็เบิ่ง คันที่สามเออ มันเป็นห่วงจั่งซี้ก็ต้องถึงเวลาเว้าก็เว้ากับทุกคน ทุกทุกคนเลย แต่ว่าคันบ่มีอิหยังบ่ได้เว้ากันนี่บ่ได้เสยเดะ คือถือว่ามันดีอยู่แล้ว ก็สิบ่ได้เว้ากัน บ่แม่นว่าโอ้หัวหน้าคือบ่เว้านำบ่ คือบ่เว้านำนี่ บ่แม่นว่าบ่หัวซา คือพวกเราดีอยู่แล้ว จั่งบ่มีแนวเว้า แต่คันผู้ใดที่บ่แม่นว่าบ่ดี หมายถึงว่าผู้ใดที่มีความผิดปกติจั่งซี้ ผมสิบ่เคยไปเว้าเรื่องลูกน้องให้ผู้นั้น ผู้นี้คือเป็นจั่งซั้น ผู้นี้คือเป็นจั่งซี้ บ่ เวลามีหยังผมเนี่ยสิตรงไปหาผู้นั้นเลย ฉะนั้นคันพวกเราได้ยินว่าหัวหน้าเว้าให้เจ้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้นี่อย่าไปเชื่อ ต่อไปนี้ให้เราคุยกันแบบยุคใหม่สมัยใหม่เปิดใจรับกัน แล้วก็อย่าน้อยอกน้อยใจ งานเรามีอยู่เราสู้เราซนมาจนฮอดปานนี้แล้ว ก็เลี้ยงก็เจียกันเดะ คือจั่งน้าน้อยจั่งซี้ เลาคิดว่าสิอยู่นำเรา เราก็เลี้ยงกัน เจียกัน บางเทื่อก็ต้องได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น ว่าแต่ว่าแต่บ่หนีก็เลี้ยงกันได้ เราคิดแบบนี้เพราะเราคือคือคือครอบครัว แล้วก็ทุกทุกคนมันก็คาดหวังหมดล่ะเนาะว่าอยากดังอยากดีอยากเด่น แต่ต้องทำความเข้าใจว่าวงเราอะอยากให้ความเสมอภาคมันเกิดขึ้น เลยบ่ได้ผลักดันผู้ใดผู้หนึ่ง มีโอกาสอันใดมาก็สิเฉลี่ยให้มันเท่าเทียมกันหมดทุกคน นั่นล่ะ ส่วนที่เราสิได้น้อยได้หลายหรือเด่นน้อยเด่นหลายมันก็ขึ้นอยู่กับเราบาดว่าเราสินำเสนอตัวเจ้าของแบบใดนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมสิให้ทุกคนเท่าเทียมกัน แฟนคลับเราเห็นบ่ เพิ่นมาฮักเราเพิ่นก็ฮักเราแบบบ่มีผู้ใดเด่นกว่าไผเลยวงเรานี่ แม่นบ่ สังเกตบ่
แม่น
บ่มีผู้ใดแบบเป็นเหนือไผเลย ทุกคนอยู่ในสถานะเดียวกันหมด ผมก็อยู่ในสถานะของของผู้นำทีมซื่อซื่อก็บ่ได้อยากให้ใช้คำว่าหัวหน้าบอสนะครับ เรื่องส่วนตัวก็อย่าให้มันกระทบกับงาน ถ้าตกฉาก ก็คือพี่โอเว้าล่ะอ้ายก็ต้องทำหน้าที่ของอ้ายต้องเอิ้นมาคุยว่าเป็นหยังคือตกต้องแก้ไขต้องติเตือนเพราะอ้ายเป็นหัวหน้าอ้ายก็ต้องบอกได้ถ้าเราบ่ผิดบ่พลาดเฮ็ดให้คนว่าให้เราบ่ได้นี่รับรองว่าอ้ายบ่บ่ไปว่าให้ไผหรือบ่ไปวุ่นวายกับไผอย่างแน่นอนนะครับเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมบางทีผมอาจจะต้องได้เว้าอาจจะต้องได้คุยนี่เราก็ต้องเปิดใจรับรองรองรับกันยอมรับกันในบทบาทของของกันและกันนะฮะมันบ่มีว่าผมก็บ่แม่นคนที่บ่มีเหตุผลเนาะคิดสิว่าให้ไผก็ว่าคิดสิร้ายให้ไผก็ร้ายเนี่ยผมก็บ่แม่นคนแบบนั้นแต่ว่าคันร้ายมานี่ก็มีบางเทื่อที่ก็เป็นฟืนเป็นไฟแหน่เราก็ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานหลังจากนั้นก็คือพี่คือน้องนะนอกเหนือจากการร้ายแล้วก็อย่าปักใจเครียดให้กันเพราะว่าเรามาอยู่นำกันแล้วกับเรื่องอั่นรำถวายนี่เรื่องรำถวายเรานี่ก็ก็เราต้อง